สวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปพบกันวันพระนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ตรงกับวันแรม แปด ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงนะฮะ ก็เป็นวันพระรองสุดท้าย <laughs> ของเดือน มกราคม ปีใหม่ หกหกแปด นี้นะครับ วันพระน่าจะเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ก็จะเป็นวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนยี่ วันนี้แรม แปด ค่ำนะพระจันทร์ก็เหลือครึ่งดวง <laughs> นะครับ ก็ไปวัดตามปกติครับ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ วันนี้ท่านเจ้าอาวาสไม่ได้ลงศาลานะฮะ ไปโรงพยาบาลนะ ตรวจร่างกาย เพราะว่าเห็นป่วยต่อเนื่องกันมาหลายวันพระเหมือนกันนะครับ มีอาการไอเสียงไม่มีนะ น่าจะต้องไปตรวจให้ละเอียด <laughs> ว่าจะต้องเป็นอะไรยังไง วันนี้ท่านเจ้าวาดก็เลยไม่ได้ลงศาลานะครับ ก็ท่านรองเจ้าวาดพระเหมียวทำหน้าที่แทน <laughs> ตอนก่อนยถาก็มีพูดก็คือฟอร์แมตเดียวกัน รูปแบบเดียวกันนะครับจะมีหยอดว่าพูดไม่เก่งเหมือนเจ้าอาวาส <laughs> แต่ก็ดีครับ เป็น เป็น เป็นวัดที่ผมคิดว่าเป็นวัดที่เรามีความเป็นกันเองนะ ระหว่างคณะสงฆ์กับฆราวาสนะ ก็มีความสนิทสนมเป็นกันเองนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตนะ อยู่ในขอบเขตนะครับ ก็ดีครับ วันนี้ก็ได้บุญอีกนิดหนึ่ง <laughs> เติมบุญไปเรื่อยๆนะ เติมบุญไปเรื่อยๆทุกวันพระนะครับ ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วก็มีหลายกิจกรรมนะที่ที่ได้ไปร่วมไปทำนะครับ จริงๆการมาคุยกันในวันพระเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็คือแบ่งปันนะครับในเรื่องของอ่าข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของอ่าการดำเนินชีวิตอะไรก็ตามนะครับ ที่สามารถที่จะมีประสบการณ์แบ่งปันกันได้ อีกมุมหนึ่งผมคิดว่าเป็นการบันทึก <laughs> เป็นการบันทึกเรื่องราวที่ที่ได้ผ่านมาในแต่ละสัปดาห์นะครับ ที่ที่ได้ได้ไปทำที่ได้ไปทำนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ก็หลายอย่างครับ เพราะว่ามีงานรับพระราชทานปริญญาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็หลานชาย ลูกชายคนเดียวของน้องสาวคนสุดท้องนะรับพระราชทานปริญญานะครับที่ที่มช.ก็ไปร่วมแสดงความยินดีครับ ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยกับน้องนะครับ ครับช่วงนี้ก็ อากาศหนาวนะ ก็ทำร่างกายให้อบอุ่นนะครับ เมื่อเช้าไปวัดนี่อุณหภูมิน่าจะไม่เกินยี่สิบองศา <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ หนาวติดต่อกันมาหลายวันเมื่อวานไปตัดผม ช่างตัดผมบอกว่าไม่เจอหนาวแบบนี้มาหลายปีแล้ว นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าไฟลดลงจาก สี่พันแปดร้อย เหลือ สองพัน บาทเดี๋ยวบอกโอ้โห หน้าหนาวช่วยค่าใช้จ่ายได้ เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันนะโอ้โห <coughs> นะเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ไม่ต้องทำงานนะ อุณหภูมิข้างในห้องตั้งไว้ยี่สิบห้าข้างนอกเหลือประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไม่กินไฟนะเป็นอย่างนั้นนะครับ เวลาอยู่บ้านเวลาว่างๆผมก็ ชอบอ่านในอะไรก็ตามในเรื่องที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเนี่ยนะครับ นี่ใน เพจ ของวัดพระธาตุขุนบงนะครับ หลวงพ่อชาสุภัทโท ได้ ให้ธรรมะไว้ที่อ่านแล้วก็โอ้โหกระทบใจนะครับจริงๆยาวแต่ผมจะ ตัดมาในส่วนที่ คิดว่าอ่านปั๊บนี่ มันคือใกล้กับ ชีวิตเราอะ ใกล้กับเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ เป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับเรื่องของการ ภาวนาดูจิตนะ ท่านก็ ให้ธรรมะมายาวนะครับแต่ว่า มีช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็จะบอกว่า เมื่อรู้ ตามความเป็นจริง ปัจจัยที่จะส่งเสริมให้เกิดไม่มีนะครับ เมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมากระทบ มันก็เกิดเป็นอาการขึ้นกับใจเรา เราติดมันไหม เราวางมันได้ไหมอาการที่ไม่ชอบใจนั้นเกิดขึ้นมา เรารู้แล้วผู้รู้เอาความไม่ชอบไว้ในใจนั้นหรือเปล่า หรือว่าเห็นแล้ววาง ถ้าเห็นสิ่งที่ไม่ชอบใจแล้วยังเอาไว้ในใจของเราให้เรียนใหม่ เพราะยังผิดอยู่ ยังไม่นิ่ง ถ้ามันนิ่งแล้ว มันวางได้ ให้ดูอย่างนี้ นั่นก็คือดู อาการ ที่เกิดขึ้นในอาการไม่ชอบใจเกิดขึ้นมาเนี่ย ท่านบอกว่าถ้าเรายังเอาไว้ในใจเนี่ยแสดงว่ายังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ นะครับ นี่ก็จะต้อง จำ จดจำและนำไปปฏิบัติ <laughs> นะรถหาเสียงดังลั่นเลย <laughs> อยู่ข้างล่าง นะครับ ช่วงนี้กำลังหาเสียง สอบจกัน ผ่านไปแล้ว อีกตอนหนึ่งนะฮะอีกตอนหนึ่ง หลวงปู่ชาบอกว่าการปฏิบัติก็เหมือนการเลี้ยงเป็ด คือเรามีหน้าที่หาอาหาร แต่อย่าไปสนใจ เรื่องเป็ดจะโตเร็วโตช้านะครับเช่นเดียวกับที่เราปฏิบัติ ไม่ต้องไปกังวลไปดูมันว่ามันจะไปเป็นอะไร ขยันเราก็ทำขี้เกียจเราก็ทำ ต้องค่อยๆไป ฉลาดในการรักษาจิตให้สม่ำเสมอ ก็คือการสั่งสมเหตุนั่นเองอดทนสั่งสมเหตุนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจขี้เกียจขยันเราก็ทำไปเรื่อยของเรานะฮะ ท่านบอก มันดูไปว่ามันจะเป็นอะไรขยันเราก็ทำขี้เกียจเราก็ทำ ถ้าขี้เกียจเราก็ทำนี่ก็แปลว่าเราไม่ขี้เกียจนะ เราทำนะครับทำไปเรื่อยๆก็สะสมเหตุไป นี่คือ แง่มุมของการปฏิบัติที่ ท่านเถระ พระอาจารย์ทั้งหลายได้ให้แนวไว้นะครับ ก็อย่างเงี้ยฮะก็อยู่ด้วย การ ในช่องในลู่ที่ ที่ถูกต้องนะครับอยู่ในลู่ที่ถูกต้องเราก็คิดว่า เราก็คงจะไม่หลงทางไปไหน นะครับ หลวงปู่มั่นท่านบอกว่าการภาวนา จึงเป็นงานเพื่อผลในปัจจุบันและอนาคต การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจของผู้มีภาวนาจะสำเร็จลงได้ความเรียบร้อย ทำด้วยความใคร่ครวญเล็งถึงประโยชน์ที่จะได้รับเป็นผู้มีหลักมีเหตุผล ถือหลักความถูกต้อง เป็นเข็มทิศทางเดินของกายวาจาใจ ไม่เปิดช่องให้ความอยากอันไม่มีขอบเขตเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะความอยากดั้งเดิมเป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาซึ่งไม่เคยสนใจต่อความผิด ถูกดีชั่ว พาเราเสียไปจนนับไม่ถ้วนประมาณไม่ถูก จะเอาโทษมันก็ไม่ได้ ยอมให้เสียไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าไม่มีสติระลึกบ้างเลยแล้วของเก่าก็เสียไปของใหม่ก็พลอยจมไปด้วย ไม่มีวันฟื้นคืนตัวได้ฉะนั้นการภาวนาจึงเป็นเครื่องหักล้างความไม่มีเหตุผล ของตนได้ดี วิธีภาวนานั้นลำบากเพราะเป็นวิธีบังคับใจ นะประโยคหลังนี่คือ เป็นประโยคที่ จะต้องจำเลยนะครับการภาวนาลำบากเพราะเป็นวิธีบังคับใจท่านบอกอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ ถ้าเราคุ้นเคยกับเรื่องอะไรแล้วก็ไม่ใช่ต้องบังคับนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวสมมติว่าเราคุ้นเคยกับการภาวนาเนี่ย เราก็ ทำเมื่อไหร่ ไป รู้ตัวก็ทำรู้ตัวก็ทำนะครับก็ เป็นความเคยชินนะครับ ตอนนี้ก็พยายามที่จะฝึกให้ให้เป็นความเคยชินเป็นความเคยชิน ทำมา ประมาณนั้นนะครับ ครับก็เป็น อะไรที่เอามาแบ่งปันกันนะฮะเจอในโลกโซเชียลจริงๆโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้ก็ มีสาระเยอะนะ แต่ไร้สาระก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เรื่องไร้สาระเรื่องไร้สาระเยอะมาก เราก็อย่าไปสนใจเรื่องที่มัน ไร้สาระ รู้แล้วก็ทำให้จิตใจหม่นหมองหมองมัว แล้วก็มันไม่ได้ทำให้ คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นหรือมีประโยชน์อะไรกับชีวิตนะเรื่องพวกนั้นก็ สนใจมันน้อยๆหน่อย <laughs> นะครับ แต่ว่าเรื่องอะไรที่ ในโซเชียลนี่เป็น ประโยชน์นะครับก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เขาเอามาแชร์มาบอกต่อนะครับ สมัยก่อนโน้นก่อนที่จะมีไอ้เรื่องของ Data Bank อะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยนะ Mega Data อะไรเมื่อก่อนพูดกันประมาณนี้นะ โอ้ยังนึกภาพไม่ออก คือรุ่นรุ่นประมาณเนี้ยเป็นรุ่นที่เปลี่ยนผ่านนะครับตั้งแต่อนาล็อกมาดิจิตอลอ่ะโอ้โหตั้งแต่ ใช้พูดถึงกล้องก็คือใช้กล้องฟิล์มล้างเองอ่ะจนเกิดมาถึงกล้องดิจิตอลนะครับ ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะฮะในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลจนมาวันนี้เนี่ยนะครับข้อมูลเต็มไปหมดวันนั้นนึกไม่ออกว่ามันจะเกิด Mega Data ขึ้นมาเพื่อให้เราค้นค้นได้ยังไงนะรู้จัก Google ใหม่ๆ เราสงสัยว่าเอ้าแล้วข้อมูลมันจะเยอะแยะขนาดที่เรารู้อะไรก็จะไปถามในนี้ได้ ยังไงทำทำได้ยังไงจะเป็นไปได้ยังไง วันนี้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับในโลกมันก็ เปลี่ยนแปลงไป แบบที่ว่าบางที เราก็คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงเหมือนกันนะ นั้นเราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนะครับก็ รู้ทันความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับของตัวเองนะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกมันก็กระทบการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราอยู่แล้วเพราะว่า ไม่มีใคร จะ ตัดขาดตัวเองนะออกจากสิ่งแวดล้อมที่ที่มันเปลี่ยนไปได้นะก็ต้องอยู่กันไปนะครับ ครับก็เอามาแบ่งปันครับในวันพระวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในหน้าหนาวนี้นะครับ น่าจะนอนหลับเพลินแหละ <laughs> นะอากาศดีนะครับแล้วก็ ที่ที่ที่แย่อากาศดีนะแต่ที่แย่คือตอนนี้ คุณภาพอากาศไม่ค่อยดี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมากนะครับทั้งที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะครับเมืองปริมณฑล เมื่อเช้าดูข่าวนี่เป็นร้อยนะฮะ นี่อย่างผมเนี่ยมีอาการทางทางเดินหายใจง่ายเนี่ยนะครับก็วัดฝุ่นตลอดถ้าวันไหนฝุ่นเกินมาตรฐานนี่นะมาแล้วนะครับคันจมูก ไอจามอย่างเงี้ยมาแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพนะครับไปอยู่ในที่ที่ อย่าไปอยู่ในที่กลางแจ้งในช่วงนี้เพราะว่าที่กลางแจ้งฝุ่นเยอะคุมไม่ได้ ก็เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับหรือไม่ก็ถ้าอยู่ในห้อง ที่สามารถที่จะมีเครื่องฟอกอากาศได้นะครับก็จะ เป็นเรื่องดีต่อสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันพระวันนี้ครับสวัสดีครับ